เรื่องเล่าหลังใหม่หลังไมค์บันเทิงขอเสนอดงมรณะสมิงดุ กองขบวนคาราวานที่นำโดยนายฮ้อยเกรียงในวัยสามสิบปลายควบคุมเกวียนบรรทุกสินค้าซึ่งเป็นของป่าที่ชาวบ้านในหมู่บ้านรวบรวมเพื่อนำไปขายในตัวเมืองกันเดือนละครั้งในครั้งนี้มีจำนวนเจ็ดเล่มเกวียนเกวียนแต่ละเล่มใช้วัวเทียมเกวียนสองตัวและมีคนควบคุมบังคับเกวียนหนึ่งคนระยะนี้เป็นช่วงฤดูฝนหลังจากที่เดินทางออกมาจากหมู่บ้านได้เพียงวันเดียวปรากฏหาฝนใหญ่พรั่งพรมลงมาอย่างคุ้มคลั่งราวกับธรรมชาติวิปริตแปรปรวนขบวนเกวียนที่นำโดยนายฮ้อยเกรียงจึงพากันหยุดพักเพื่อรอคอยให้ฝนซาขาดเม็ดเสียก่อนหลังจากที่เพิ่งจะเดินทางผ่านเชิงเขามาได้เพียงลูกเดียวเท่านั้นพิรุณที่กระหน่ำพรั่งพรมลงมาอย่างหนาเม็ดอีกทั้งพายุวาตภัยที่โหมกรรโชกรุนแรงจนต้นไม้หักโค่นเกลียวกราวมาถึงกลางดึกจึงบังเกิดน้ำป่าหลั่งไหลทะลักจนเส้นทางที่เคยใช้สัญจรเป็นประจำในการเดินเกวียนถูกน้ำป่าท่วมท้นจนขบวนคาราวานไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นายฮ้อยเกรียงจึงมีความคิดที่จะหลีกเลี่ยงเปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่นที่ไม่คุ้นเคยฝนกระหน่ำพายุคุ้มคลั่งจนเกิดน้ำป่าท่วมทะลักตัดเส้นทางสัญจรเป็นสาเหตุให้กองคาราวานของนายฮ้อยเกรียงต้องหยุดพักการเดินทางกันหนึ่งวันหนึ่งคืนเต็มๆหลังจากที่พิรุณซาขาดสายเอาเมื่อตอนใกล้ฟ้าสางพื้นฟ้าจึงค่อยๆปลอดโปร่งแจ่มใสทีละน้อย หลังจากที่จัดการกับอาหารมื้อเช้าเสร็จสรรพนายฮ้อยเกรียงจึงเรียกให้ทุกคนเข้ามาหารือกันในเรื่องของเส้นทางกันในทันที เส้นทางที่ขบวนของพวกเราจะผ่านไปในครั้งนี้มันไม่มีทางสำหรับที่เกวียนจะผ่านไปได้ช่วงระยะหนึ่งเราจะต้องฝ่าเข้าไปในดงทึบซึ่งป่าเหล่านี้เหล่านายฮ้อยและพรานป่าทั่วไปเรียกกันว่าป่านางสมิง นายฮ้อยเกรียงเอ่ยออกมาเพื่อทำความเข้าใจกับเจ้าคณะทุกคนอีกทั้งยังเป็นการเตือนให้เพื่อตระหนักถึงอันตรายจะได้ระมัดระวังตัวกันได้อย่างพรักพร้อม ป่าสมิงอย่างนั้นหรือนายฮ้อยเกรียงมันน่ากลัวยังไงทำไมดูสีหน้าของนายฮ้อยแล้วรู้สึกคร่ำเคร่งพิกล ทิดชมชายวัยสามสิบต้นๆเอ่ยถามออกมาอย่างสงสัยเนื่องจากตนนั้นเพิ่งจะเข้าร่วมขบวนคาราวานนำสินค้าเข้าไปในเมืองเป็นครั้งแรกนั่นเองทิดอำกับทิดด้วงที่เป็นผู้ช่วยคนสนิทของนายฮ้อยเกรียงที่มีอายุยี่สิบปลายมันทั้งสองคนมีหน้าที่ผลัดกันบังคับเกวียนเล่มของนายฮ้อยเกรียงและคอยช่วยเหลือเป็นหูเป็นตาคอยดูแลความปลอดภัยในระหว่างการเดินทางมันสองคนเหลียวมองหน้าของทิดจมแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นทิดอ่ำมันจึงกล่าวออกมาแทนนายฮ้อยเกรียงที่เป็นลูกพี่ของมันว่า ทิดชมเพิ่งจะร่วมทางมากับพวกเราเป็นครั้งแรกและก็ยังไม่เคยเข้าป่าแต่น่าจะเคยได้ยินถึงป่าที่พรานทั่วไปบอกเล่าโจษจันกันถึงความน่ากลัวกันมาบ้างแล้วกระมัง ทิดชมพยักหน้ารับพร้อมตอบกลับออกไปว่า ก็เคยได้ยินมาบ้างแต่ข้าก็ไม่ได้ใส่ใจมากนักหรอกนะหรือว่าที่เอ็งบอกมันจะหมายถึงป่าสางสมิงที่นายห้อยเกรียงบอกเมื่อครู่จากนั้นใช่ไหมวะ ก็ใช่นะสิป่านางสมิงที่พวกเรากำลังพูดถึงกันอยู่นี่แหละ ทิดดวงมันตอบออกมาบ้างจนทิดชมได้ยินถ้อยคำยืนยันจากปากของสองผู้ช่วยของนายห้อยเกรียงมันก็ถึงกับหน้าเปลี่ยนสีไปฉับพลันนายห้อยเกรียงจึงกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบว่า ป่าสางสมิงเป็นป่าดิบชื้นที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่หนาแน่นอีกทั้งยังชุกชุมเต็มไปด้วยสัตว์ป่าที่ดุร้ายเนื่องจากกิตติศัพท์คำร่ำลือถึงความน่ากลัวของผืนป่าแห่งนี้จึงทำให้พรานป่าทั่วไปต่างก็พากันหลีกเลี่ยงที่จะไม่กล้าย่างกรายเข้าไปล่าสัตว์กันในป่าแห่งนี้จึงคงความอุดมสมบูรณ์ทั้งพืชพันธุ์ที่หลากหลายอีกทั้งสัตว์ป่าที่ปราศจากการรุกรานไล่ล่าจากคนมันจึงอาศัยกันอยู่อย่างชุกชุมคับคั่ง ทิดสอนที่มีอายุได้เรียกกันกับทิดชมมีสีหน้าสงสัยเคลือบแคลงจึงย้อนถามออกไปบ้างเมื่อนายห้อยเกรียงกล่าวจบประโยค เอ๊ะมันน่ากลัวยังไงล่ะนายห้อยเกรียงไอ้ป่าสางสมิงที่ว่านะนายห้อยเกรียงจึงได้กล่าวต่อไปอีกว่า มันเป็นเรื่องที่เนิ่นนานมาแล้วเป็นคำตักเตือนห้ามปรามของพรานป่ารุ่นเก่าที่บอกกล่าวกันมาหลายต่อหลายรุ่นแล้วว่าป่าสางสมิงนั้นนอกจากจะเต็มไปด้วยสัตว์ที่ดุร้ายแล้วมันก็ยังเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของเสือเป็นจำนวนมากซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจหรอกว่าเพราะป่าแห่งนั้นมันเต็มไปด้วยสัตว์ป่าย่อมต้องมีสัตว์นักล่าอาศัยกันอยู่เป็นจำนวนมากมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ที่น่ากลัวยิ่งไปกว่านั้นก็คือมีคำเล่าขานกันว่าภายในป่าสมิงแห่งนั้นมันมีเสือเจ้าป่าที่มีขนาดมหึมาอยู่ตัวหนึ่งที่คล้ายเป็นจ่าฝูงอีกทั้งยังเล่าขานกันว่ามันเป็นเสือสมิงที่แฝงอาถรรพ์ร้ายในตัวเองพรานป่ารุ่นก่อนที่เคยพบเจอกับมันและรอดชีวิตกลับออกมาจากป่าสางสมิงได้เล่าให้ฟังว่าเสือสมิงเจ้าป่าตัวนั้นเป็นเสือโคร่งลายพาดกลอนที่มีลำตัวขนาดไม่น้อยไปกว่าแปดศอกเลยทีเดียวมันทั้งดุร้ายเจ้าเล่ห์จำแลงร่างได้สารพัดมีพรานป่าหลายรายแล้วที่พลาดพลั้งเป็นเหยื่อของมันจนในที่สุดก็ไม่มีพรานคนไหนกล้าที่จะย่างกรายเข้าไปในป่าแห่งนั้นอีกเลย กองขบวนคาราวานทุกคนที่ได้ยินได้ฟังดังนั้นถึงกับห่อไหลใบหน้าเปลี่ยนสีไปด้วยความหวาดหวั่นกั้นกรามทิดชมจึงย้อนถามออกมาอีกอย่างสงสัยว่า ในเมื่อป่าสางสมิงแห่งนั้นมันดุร้ายขนาดนี้แล้วนายห้อยเกรียงจึงจะพาพวกเราผ่านเส้นทางนั้นกันอีกเหรอข้าว่ามันออกจะเสี่ยงอันตรายเกินไปนะมันจะได้ไม่คุ้มเสียเอาหน้า นายห้อยเกรียงก็มีสีหน้าที่หนักใจอยู่ไม่น้อยเช่นกันเขาระบายลมหายใจออกมาอย่างหนักหน่วงก็จะตอบกลับออกไปอย่างลำบากใจว่า เฮ้ย ข้ารู้ว่ามันค่อนข้างที่จะเสี่ยงอันตรายอยู่บ้างก็จริงแต่มันไม่มีทางเลือกอื่นขบวนของพวกเราหากเร่งทำเวลากันหน่อยใช้เวลาเพียงวันกว่าๆก็สามารถที่จะผ่านป่าสางสมิงกันไปได้แล้วค้างคืนกันที่ป่าแห่งนั้นกันสักคืนสายหน่อยไม่เกินเที่ยงก็หลุดพ้นอาณาเขตของป่าสางสมิงกันแล้วล่ะหากจะเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นมันก็จะเสียเวลาไปอีกหลายวันเชื่อข้าเถอะข้าก็มีดีอยู่พอตัวไม่อย่างนั้นคงไม่เป็นนายฮ้อยคุมขบวนสินค้ามาได้นับสิบปีหรอกหากทุกคนทำตามที่ข้าสั่งโดยไม่นอกลู่นอกทางข้าเชื่อว่าจะต้องปลอดภัยกันทุกคนแน่ เมื่อได้รับคำยืนยันจากปากของนายฮ้อยเกรียงทุกคนในคณะของกองคาราวานจึงคล้อยตามโดยไม่มีความเห็นขัดแย้งเป็นอื่นนายฮ้อยเกรียงจึงสั่งให้เริ่มออกเดินทางกันในทันที เวลาล่วงไปจนกระทั่งบ่ายคล้อยขบวนคาราวานจึงเริ่มเข้าสู่ป่าสางสมิงภายในป่าที่ร่ำลือกันว่าเต็มไปด้วยอาถรรพ์แห่งนี้มีลักษณะของภูมิประเทศตามคำกล่าวขานของนายฮ้อยเกรียงจริงๆมันเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่หนาแน่นเส้นเถาวัลย์บันไดลิงระเกะระกะห้อยระยงระยางอีกทั้งหนาแน่นเต็มไปด้วยหญ้าหนาทึบนายฮ้อยเกรียงจึงสั่งให้ทิดอ่ำกับทิดด้วงกระโดดลงไปจากเกวียนใช้มีดเดินป่าฟาดฟันพงหญ้าเปิดเป็นทางสายหนึ่งเพื่อให้ขบวนเกวียนแล่นผ่านไปได้ค่อนข้างทุลักทุเล ผ่านไปอีกราวสามชั่วโมงขบวนเกวียนเคลื่อนที่ผ่านไปอย่างช่ำช้าจนกระทั่งไปถึงลานโล่งแห่งหนึ่งนายฮ้อยเกรียงจึงสั่งให้หยุดพักกันในสถานที่แห่งนั้นทันทีเนื่องจากใกล้พลบค่ำแล้วนั่นเอง นายฮ้อยผู้นำขบวนคาราวานสั่งให้ปลดวัวเทียมเกวียนนำไปล่ามไว้ที่ต้นไม้รอบลานดินจากนั้นจึงสั่งให้ทิดอ่ำนำคนติดตามไปด้วยสามคนเพื่อหาหญ้าและน้ำมาป้อนให้กับวัวเทียมเกวียนส่วนอีกสองคนไปจัดแจงหาฟืนเพื่อให้เพียงพอต่อค่ำคืนนี้ส่วนคนที่เหลือจัดการเรื่องที่พักหลับนอนกันอย่างขมักเขม้นเพื่อให้เสร็จสรรพลุล่วงก่อนที่ดวงตะวันจะลาลับยอดไม้ แสงสีทองเริ่มขมุกขมัวความมืดแห่งรัตติกาลเริ่มคลี่คลุมมาอย่างรวดเร็วจนกระทั่งพงไพรรอบๆบริเวณแปรเปลี่ยนเป็นมืดครึ้มดำทะมึนเกวียนทั้งเจ็ดเล่มถูกจอดเอาไว้เป็นวงกลมรายล้อมกองไฟกองใหญ่ส่วนรอบลานโล่งนายฮ้อยเกรียงสั่งให้คนก่อกองไฟเอาไว้ทั้งสี่ทิศเพื่อขับไล่ยุงและแมลงรวมไปถึงสัตว์พิษที่จะเข้ามาสร้างความรำคาญให้กับวัวเทียมเกวียนอีกทั้งยังเป็นการสร้างความอบอุ่นให้ต่อมันอีกประการเมื่อก่อนที่จะพลบค่ำนายฮ้อยเกรียงนำทิดต้วงและทิดอ่ำเดินสำรวจไปรอบลานดินอีกทั้งนายฮ้อยเกรียงก็ยังได้พระเวทปักมนต์อาคมมาไว้ทั้งสี่ทิศเพื่อป้องกันอาถรรพ์เภทภัยเสนียดจันไรทั้งหลายทั้งปวงไม่ให้ล่วงผ่านก้ำกลายเข้ามาจังลานดินที่ทุกคนพักกันอยู่ซึ่งก็ไม่บ่อยครั้งนักที่ทิดอ่ำกับทิดด้วงเห็นลูกพี่ของพวกมันไร้อาคมป้องกันที่พักอีกทั้งยังมีสีหน้าที่คร่ำเคร่งหนักใจอยู่ตลอดเวลาแต่มันก็เข้าใจได้เป็นอย่างดีเนื่องจากกระบวนเทียมเกวียนของพวกตนนั้นเข้ามาอยู่ใจกลางป่าสางสมิงที่ร่ำลือกันว่าเต็มไปด้วยอาถรรพ์ร้ายนานับประการนั่นเองขบวนคาราวานทั้งหมดมีกันอยู่เก้าคนนั่งล้อมรอบกองไฟเพื่อจัดการกับอาหารกันจนอิ่มหนำหลังจากนั้นนายฮ้อยเกรียงจึงออกคำสั่งว่า ข้าทำพิธีปักหมุดอาคมเอาไว้รอบๆลานดินแห่งนี้เอาไว้แล้วเพื่อความปลอดภัยคืนนี้ห้ามทุกคนออกไปจากลานดินแห่งนี้เป็นอันขาดข้ามั่นใจว่าหากทุกคนอยู่แต่ภายในเขตแนวอาคมของข้าจะไม่มีอาถรรพ์ร้ายใดๆมาทำร้ายพวกเองได้ ทิดชมก็ยังย้อนถามออกมาอีกอย่างสงสัยอยู่ครามครันว่า แล้วอาคมของนายห้อยเกรียงป้องกันสัตว์ป่าได้หรือเปล่านายห้อยเกรียงส่ายหน้าอย่างแช่มช้าตอบกลับไปว่า หลักหมุดอาคมของข้าป้องกันได้เฉพาะอาถรรพ์ร้ายเท่านั้นละวะหากเป็นสัตว์ป่าธรรมดาอาคมเหล่านี้ก็ไม่มีผลกับพวกมันหรอกเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยคืนนี้ต้องผลัดเปลี่ยนกันเฝ้าเวรยามไปตลอดทั้งคืน เมื่อทำความเข้าใจกันในลำดับของการเฝ้ายามแล้วคนที่เหลือที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องนายห้อยเกรียงจึงสั่งให้ไปพักผ่อนหลับนอนกันในทันที ดึกสงัดวิกาลล่วงผ่านไปครึ่งคืนแล้วดวงจันทร์เสี้ยวเบาแหว่งลอยข้ามผ่านศีรษะไปแล้วระยะหนึ่งในช่วงเวลานั้นเป็นทิดด้วงทิดสอนและทิดมั่นที่รับหน้าที่เฝ้ายามกันอย่างแข็งขันทิดด้วงกับทิดสอนนั่งกันอยู่ที่หน้ากองไฟภายในวงล้อมของเกวียนทั้งเจ็ดเล่มส่วนทิดมั่นนั้นมันแยกตัวออกไปนั่งอยู่ทางด้านท้ายเกวียนคันหนึ่งที่อยู่ทางด้านทิศใต้สายตาของมันมองกลาดฝ่าความมืดไปรอบๆพงไพรอย่างระแวดระวังป่าทะมึนที่รายล้อมลานดินแห่งนี้ได้มีสายตาหลากหลายคู่จากบางสิ่งบางประการที่เร้นลับซุ่มซ่อนจับจ้องมองกองกระบวนคาราวานอย่างประสงค์ร้ายแต่ในขณะที่ทิดมั่นกำลังนั่งมองจ้องฝ่าไปในความมืดทะมึนสายตาของมันก็พลันเริ่มเห็นบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหววูบวาบอยู่นอกลานดินแสงสว่างจากเปลวไฟที่ถูกก่อขึ้นรอบๆลานดินสาดกระจายไปตกกระทบจากพิรุธที่มันสังเกตเห็นนั้นเป็นพงหญ้านาที่สูงท่วมอกที่เริ่มสั่นไหวระริกอย่างช่ำช้าและมีสัตว์บางประเภทหรือตัวอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ภายในพงหญ้าที่รกทึบทิดมั่นจึงรีบกระชับปืนลูกซองยาวแน่นเตรียมพร้อมที่จะใช้งานได้อย่างทันท่วงทีสองตาที่จับจ้องความเคลื่อนไหวของพงหญ้าที่สั่นไหวไปมาอย่างช่ำช้าด้วยหัวใจที่เต้นระทึกเพียงชั่วอึดใจบางประการที่เคลื่อนไหวอยู่ในพงหญ้าจึงโผล่พ้นออกมาจากพงหญ้าหนาอย่างอหังการทิดมั่นใจหายวาบร่างกายสั่นสะท้านจนหลั่งเหงื่อเย็นเยียบเนื่องจากสิ่งที่เห็นอยู่นั้นมันกลับกลายเป็นลำตัวขนาดใหญ่ของเสือโคร่งมหึมาที่ค่อยๆสาวตีนเดินพ้นออกมาจากพงหญ้าหนาอย่างลำพองแต่ในขณะที่กำลังจะอ้าปากส่งเสียงร้องเตือนสองตาของเขาที่จ้องประสานสายตาไปที่สองตาเรียวแดงก่ำของเจ้าพยัคฆ์มหึมาร่างของทิดมั่นพลันสั่นสะท้านแรงขึ้นครั้งหนึ่งจากนั้นสติสัมปชัญญะพลันเลื่อนลอยไม่เป็นตัวของตัวเองราวถูกสะกดจากอำนาจที่เหนือกว่ามันค่อยๆวางปืนลูกซองยาวที่อยู่ในมือลงไว้ที่ข้างลำตัวจากนั้นจึงกระโดดลงจากท้ายเกวียนสู่พื้นดินจนได้ยินเสียงสองเท้ากระทบดินพร้อมทั้งสืบเท้าเดินเข้าไปหาลำตัวมหึมาของเสือโคร่งเจ้าป่าอย่างเลื่อนลอย เสียงปืนแผดลั่นสนั่นพงไพรอย่างกระทันหันร่างที่เคลิบเคลิ้มราวกับตกอยู่ในภวังค์สะกดของทิดมั่นพันสถานแรงสัมปชัญญะที่เลื่อนลอยเมื่อครู่ถูกเสียงปืนกระชากรั้งกลับคืนมาในบัดดลในขณะที่ร่างของเขานั้นเดินเข้ามาใกล้จะถึงลำตัวใหญ่ของพยัคฆ์ลายไม่เกินสองวาเท่านั้นเมื่อฟื้นคืนสติสัมปชัญญะสองตาของทิดมั่นพลันเบิกโพลงอย่างตะลึงลานเมื่อพบเห็นพญาเสือโคร่งที่ยืนอยู่ทางเบื้องหน้าอย่างอหังการห่างไปเพียงไม่เกินสองวาร่างของเขาสั่นเทารุนแรงสองขาเปลี่ยนไปสูญเส้นเรี่ยวแรงทรุดร่างกระแทกลงนั่งกับพื้นอย่างตระหนกหวาดกลัวลนลานอ้าปากตาค้างพูดอะไรไม่ออกไปกระทันหันปืนที่ยิงออกมาอย่างฉุกละหุกนั้นเป็นฝีมือของทิดด้วงนั่นเองเมื่อครู่ทิดด้วงกับทิดสอนกำลังนั่งสนทนากันอยู่อย่างแผ่วเบาอยู่ที่หน้ากองไฟเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของทิดมั่นกระทบพื้นจึงพากันเหลียวมองอย่างประหลาดใจจึงเห็นร่างของทิดมั่นที่เดินตรงไปยังแนวลานโล่งใกล้จะถึงพงหญ้าอยู่รอมร่อแต่เมื่อมองไปทางเบื้องหน้าของทิดมั่นจึงพบเห็นลำตัวขนาดใหญ่ของเสือโคร่งเจ้าป่าทิดด้วงมันจึงรีบคว้าปืนวิ่งผุนผันไปทางท้ายเกวียนจากนั้นก็ลั่นกระสุนยิงไปที่ส่วนหัวของพยัคฆ์เจ้าป่าอย่างฉับไวกระสุนที่ยิงออกจากปืนลูกซองยาวของทิดด้วงพุ่งไปกระแทกเข้าที่กลางหน้าผากของไอ้ลายอย่างถนัดถนีแม่นยำแต่ทว่าลำตัวมหึมาของมันเพียงผงะไปเล็กน้อยเท่านั้นมันอาปากจนเห็นเขี้ยวฟันที่แหลมเรียงรายน่าเกรงขามส่งเสียงร้องคำรามอย่างเกรี้ยวกราดเดือดดาลออกมาครั้งหนึ่งจากนั้นจึงหมุนลำตัวใหญ่กระโจนเผ่นเผาหายเข้าไปในพงหญ้าได้ยินเสียงวิ่งฝ่าพงหญ้าของมันดังห่างไกลออกไปทุกขณะจนกระทั่งซุ้มเสียงค่อยๆสงัดลง เกิดอะไรขึ้นทิดด้วงเมื่อครู่ข้าได้ยินเสียงร้องของเสือเอ็งยิงถูกมันหรือเปล่าวะ นายห้อยเกรียงส่งเสียงถามพลางกระชับปืนลูกซองยาววิ่งเข้ามาใกล้กับทิดด้วงทิดสอนที่กำลังประคองทิดมั่นพยุงร่างของมันลุกขึ้นยืนด้วยเนื้อตัวที่สั่นเทา เสือเสือโคร่งมันตัวใหญ่มากนายห้อยใหญ่อย่างที่ข้าไม่เคยเห็นมาก่อนจริงๆทิดสอนมันโพล่งออกมาเสียงสั่นพร่ายังขวัญหนีดีฟอเนื่องจากพบเห็นพยัคฆ์เจ้าป่าเมื่อครู่ส่วนทิดด้วงมันตอบกลับไปว่า ยิงถูกที่นายห้อยเข้ากลางหน้าผากของมันอย่างถนัดถนีเชียวล่ะแต่นายห้อยเกรียงที่ยังเห็นสีหน้าของทิดด้วงตรึงเครียดหัวคิ้วขมวดย่นจึงย้อนถามกลับไปว่าหากยิงถูกกลางหน้าผากที่เป็นจุดตายของมันจริงๆแล้วไหนซากของมันละวะทิดด้วงหายไปไหนเสียแล้วล่ะแต่ทิดอำที่ติดตามมาทางด้านหลังของนายห้อยเกรียงพร้อมด้วยคนทั้งหมดที่กรูกันเข้ามาอย่างแตกตื่นต่อเสียงปืนและเสียงคำรามของเสือก็มองสีหน้าที่เคร่งเครียดของทิดด้วงอย่างจริงจังแล้วจึงกล่าวออกมาอย่างไม่เชื่อถือว่า เอ็งกลัวจะถูกข้าดูแคลนต่อฝีมือการยิงปืนของเอ็งหรือยังไงกันวะทิดด้วงจึงแซงกล่าวโป้ปดข้าคิดว่าความจริงแล้วเอ็งยิงไม่ถูกมันต่างหากล่ะจริงไหมวะยอมรับออกมาเถอะนะทิดด้วงที่ยังมีสีหน้าตึงเครียดหันกลับกลับมาถลึงตามองคู่หูอย่างจริงจังตอบกลับไปเสียงหนักแน่นว่า ข้าไม่ได้ล้อเล่นนะทิดอ่ำข้ายิงถูกมันจริงๆเข้าที่กลางหน้าผากเสียด้วยแต่ให้ดินตายสิวะไอ้ลายตัวนั้นมันเพียงผงะไปเล็กน้อยเท่านั้นจากนั้นมันก็กระโจนเผ่นผลหนีไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อหากเอ็งไม่เชื่อก็ถามทิดสอนดูสิวะเรื่องนี้แหละที่ข้าวิตกข้าคิดว่าเสือตัวเนี้ยมันต้องไม่ใช่เสือธรรมดาเสียแล้วล่ะนายห้อยเกรียง ถ้าประโยคทิดด้วงกล่าวกับนายห้อยเกรียงอย่างจริงจังซึ่งนายห้อยเกรียงเพียงแต่จ้องมองใบหน้าของลูกน้องตนแน่วนิ่งก่อนที่จะเหลียวไปมองสำรวจทิดมั่นที่ยังตกอยู่ในอาการหวาดหวั่นพรั่นพรึงจนตัวสั่นเทาจากนั้นจึงเอ่ยปากถามออกมาว่า แล้วเอ็งล่ะทิดมั่นเอ็งเดินมาที่นี่ทำไมวะข้าย้ำเอาไว้แล้วไม่ใช่หรือว่าจะเดินออกนอกแนวเขตหลักหมุดอาคมที่ข้าสร้างเอาไว้เด็ดขาดแต่นี่อะไรกันเหลือเพียงอีกสองสามก้าวก็จะพ้นจากแนวหลักหมุดอาคมของข้าไปแล้วเอ็งกล้าขัดขืนคำสั่งของข้าอย่างนั้นหรือว่าไอ้ทิดมั่น เปล่านะนายห้อยเกรียงข้าไม่กล้าขัดคำสั่งของนายห้อยเด็ดขาดโธ่ข้ารักตัวกลัวตายเหมือนกันนะจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรทิดมั่นละลำละลักออกมาเสียงสั่นพร่าทิดชมที่ยืนอยู่ทางด้านข้างจึงส่งเสียงถามออกมาบ้างอย่างสงสัย อ้าวแล้วเอ็งเดินออกมาทำไมกันวะไอ้ทิดมั่น ทิดมั่นมันชะงักค้างไปชั่วครู่อยู่วูบหนึ่งจึงครุ่นคิดตรึกตรองจากนั้นจึงบอกกล่าวออกมาเสียงสั่นพร่า ก่อนหน้านั้นข้านั่งอยู่ที่ท้ายเกวียนข้าเห็นพงหญ้ามันสั่นไหวคล้ายกำลังมีตัวอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในพงหญ้าจึงจ้องมองให้แน่ใจและเพียงครู่เดียวเสือโคร่งขนาดใหญ่มันก็โผล่พ้นออกมาจากพงหญ้าตัวของมันใหญ่มากแต่ว่าเพียงแค่ข้าจ้องไปที่ดวงตาที่แดงก่ำของมันจากนั้นข้าก็ไม่รับรู้อะไรอีกเลยรู้สึกตัวอีกครั้งก็ตอนที่ได้ยินเสียงปืนอีกทั้งมองเห็นเสือใหญ่อยู่ทางด้านหน้าจากนั้นไอ้ลายมันก็เผ่นกระโจนหนีหายเข้าพงหญ้าไปอย่างที่ทิดด้วงมันบอกเมื่อครู่นั่นแหละ ทิดมันมาอธิบายเหตุการณ์ทั้งหมดออกมาหลายคนต่างเหลียวมองหน้ากันไปมาอย่างระแวดระวังพรั่นพรึงแต่สุดท้ายก็พากันมองมาที่ร่างของนายห้อยเกรียงเป็นจุดเดียวทิดชมเอ่ยปากถามออกมาเสียงสั่นอีกว่า แล้วทำไมไอ้ลายมันจึงไม่เล่นงานทำร้ายทิดมั่นล่ะนายห้อยเกรียงระยะห่างกันแค่วาเสือตัวใหญ่ขนาดนั้นกระโจนเพียงครั้งเดียวก็มาถึงตัวของทิดมั่นได้แล้วทิดอำมันตอบแทนออกมาแต่เข้าใจได้ถึงสาเหตุว่าจะมีอะไรเสียอีกล่ะทิดชมใกล้เสือผีตัวนั้นน่ะมันเข้ามาในแนวเขตหลักหมุดอาคมไม่ได้น่ะสิทิดมั่นจึงได้รอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ยังไงเล่า เมื่อยังเห็นหลายคนเคลือบแคลงไม่เข้าใจต่อถ้อยคำของทิดอำนายห้อยเกรียงจึงอธิบายออกมาว่าข้าเชื่อว่าไอ้เสือโคร่งตัวเมื่อครู่มันจะต้องเป็นเสือสมิงตามที่พรานรุ่นเก่าเคยเล่าขานกันเอาไว้มันจ้องที่จะลากพวกเราไปเป็นเหยื่อแต่ไม่อาจที่จะข้ามแนวหลักหมุดอาคมเข้ามาได้มันจึงใช้อาถรรพ์สะกดให้ทิดด้วงมันตกอยู่ในภวังค์และเดินออกไปหามันดีที่ทิดด้วงกับทิดสอนเข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทันไม่อย่างนั้นทิดมั่นไม่รอดแน่ แล้วทำไมมันไม่จัดการกับวัวเทียมเกวียนของพวกเราล่ะนายห้อยวัวของพวกเราทุกตัวถูกล่ามไว้กับต้นไม้มันจัดการไม่ง่ายกว่าคนหรือ ทิดชมนั่นเองที่ย้อนถามออกมาอีกอย่างสงสัยครามครันนายห้อยเกรียงส่ายหน้าและจึงตอบออกมาคลายความสงสัยเคลือบแคลงใจว่า วัวของพวกเราทุกตัวอยู่ในแนวเขตอาคมอีกอย่างนะถึงวัวของพวกเราจะอยู่นอกแนวอาคมแต่วัวมันก็มีขนาดใหญ่เกินไปถึงจะล่าได้แต่มันก็เป็นเรื่องยากที่จะลากเหยื่อไปกินที่อื่นได้เพราะมันรู้ว่าจะต้องถูกพวกเราตามล่าตัวของมันแต่หากมันสะกดควบคุมพวกเราคนหนึ่งคนใดได้ให้เดินออกไปหามันเองมันก็จะคาบเอาไปกินได้อย่างง่ายดายยังไงล่ะวะ ทิดชมผงกศีรษะรับฟังอย่างคล้อยตามเหตุผลของนายห้อยเกรียงหลุดปากพึมพำออกมาอย่างเหลือเชื่อว่า เอ้ยคิดไม่ถึงจริงๆว่าเสือสมิงมันจะเฉลียวฉลาดเจ้าเล่ห์ได้ถึงเพียงนี้น่ากลัวจริงๆเลย ทิดอำเหลียวมองสำรวจไปรอบๆบริเวณพลันเหลียวกลับมาจ้องมองใบหน้าของนายฮ้อยเอ่ยปากถามไถ่ออกมาอย่างจริงจังว่า แล้วนายฮ้อยจะทำยังไงหรือจะรอจนกระทั่งฟ้าสางจึงจะเริ่มออกเดินทางอย่างนั้นหรือ นายฮ้อยเกรียงมีสีหน้าตึกตองอยู่ชั่วครู่แล้วจึงกล่าวออกมาว่า ตอนนี้ทำอย่างที่เอ็งบอกไม่ได้แล้วล่ะทิดอำตอนนี้พวกเราตกเป็นเป้าหมายของการล่าของเสือสมิงตัวนี้ไปเสียแล้วคืนนี้หากมันล่าพวกเราไม่ได้แม้จะเริ่มออกเดินทางกันต่อในวันพรุ่งนี้ไอ้ลายสมิงตัวนี้มันก็จะต้องคอยย่องติดตามขบวนของพวกเราไปอย่างเงียบงันเพื่อคอยหาโอกาสจัดการกับพวกเราให้จงได้และหากอยู่ในระหว่างการเดินทางมันก็ยากที่จะระวังป้องกันตัวได้เมื่อถึงเวลานั้นคาดว่าจะต้องมีคนพลาดพลั้งตกเป็นเหยื่อของมันแน่ ทิดดวงรีบโพล่งถามเสียงรัวเร็วทันทีหมายความว่านายฮ้อยจะจัดการกับเสือในคืนนี้อย่างนั้นหรือ นายฮ้อยเกรียงยิ้มเครียดที่มุมปากกล่าวออกมาเสียงหนักแน่นจริงจังว่า ใช่ตอนนี้เพิ่งจะล่วงเวลาครึ่งคืนผ่านไปได้ไม่นานยังมีเวลาเหลืออีกมากโขข้าเชื่อว่าเสือสมิงตัวนี้มันจะต้องย้อนกลับเข้ามาเพื่อหาโอกาสได้งานพวกเราอีกเป็นแน่และข้าก็จะใช้โอกาสนี้แหละจัดการกับมันให้สิ้นเรื่องสิ้นราวให้มันรู้กันไปเลยว่าระหว่างข้ากับเสือสมิงเจ้าป่าตัวนี้ใครมันจะแน่กว่ากันหลังจากหารือกันเสร็จสรรพนายฮ้อยเกรียงจึงสั่งการออกไปทันทีโดยให้ทิดดวงมันขึ้นไปนั่งซุ่มอยู่บนคากบของต้นไม้ใหญ่ทางด้านทิศใต้เพื่อคอยระวังป้องกันเอาไว้หากเสือสมิงร้ายมันลอบย้อนกลับมาอีกครั้งทางด้านนี้ส่วนทางด้านทิศตะวันออกให้ทิดอ่ำขึ้นไปนั่งอยู่บนคากบต้นไทรทางด้านทิศตะวันตกเป็นทิศชมกับทิศสอนและทางด้านทิศเหนือตัวของเขาจะขึ้นไปนั่งอยู่บนคากบของต้นมะเดื่อเพื่อระวังป้องกันเอาไว้รอบลานโล่งนายฮ้อยเกรียงนำกระสุนอาคมออกมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่ขึ้นไปซ่อนตัวอยู่บนต้นไม้หากพบเห็นตัวของเสือสมิงเจ้าป่าให้จัดการสยบมันได้อย่างทันท่วงทีเมื่อนัดแนะกันจนเป็นที่เข้าใจแล้วคนทั้งห้าจึงแยกย้ายกันไปประจำตำแหน่งที่ตกลงกันเอาไว้ส่วนที่เหลืออยู่อีกสี่คนนายฮ้อยเกรียงสั่งให้นั่งอยู่ที่หน้ากองไฟเพื่อเป็นเหยื่อล่อไม่ให้เสือสมิงประยักร้ายเจ้าป่ามันสังเกตเห็นพิรุธได้นั่นเอง ผ่านไปราวชั่วโมงกว่าทิดอ่ำที่นั่งอยู่บนคากบของต้นไทรทางด้านทิศตะวันออกมันเริ่มสังเกตเห็นพงหญ้าที่ห่างไประยะหนึ่งบังเกิดยอดไม้สั่นไหวเป็นทางเคลื่อนเข้ามาทีละน้อยทิดอ่ำที่เห็นดังนั้นมันถึงกับใจสะท้านรัวอย่างประหลาดนี่ขนาดยังไม่พบเห็นตัวของมันยังสัมผัสรับรู้ได้ถึงกระแสความเหี้ยมหาญอำมหิตที่คมขวัญระส่ำระสายหากต้องเผชิญหน้ากันอย่างซึ่งหน้าเขาเริ่มที่จะไม่มั่นใจแล้วว่าจะมีกำลังขวัญประกองปืนยิงกระสุนสังหารออกไปได้หรือไม่เวลาคล้ายหยุดนิ่งอยู่กับที่สองตาที่จับจ้องมองไปยังยอดหญ้าที่สั่นไหวไปมาเป็นทางเริ่มเบิกค้างกว้างทีละน้อยอย่างพรั่นพรึงเมื่อเริ่มเห็นลายเหลืองคาดดำที่โผล่ออกมาพ้นพงหญ้าหนาจบจนกระทั่งพบเห็นส่วนหัวที่ใหญ่โตได้อย่างถนัดชัดเจนสองมือประคองปืนสั่นสะท้านบั่นไหวอย่างรุนแรงยิ่งมองเห็นสองตาที่แดงก่ำของมันได้แฝงอำนาจลึกลับสะกดข่มขวัญอย่างประหลาดสายตาของทิดอ่ำเริ่มผ้ารายคล้ายปรากฏม่านหมอกคลี่คลุมไปทั่วลำตัวของมันอย่างน่าพิศวงจนสติของเขาเริ่มเลอะเลือนเลื่อนลอยกลับมองเห็นภาพที่ปรากฏอยู่ท่ามกลางหมอกหนาขาวขุ่นเป็นร่างกำยำสูงใหญ่ของนายฮ้อยเกรียงไปอย่างน่าอัศจรรย์ ทิดอ่ำเอ็งรีบลงมาหาข้าเร็วเสือสมิงมันหนีไปทางด้านนั้นแล้วลงมาช่วยข้าตามมันไปเร็วร่างของนายห้อยเกรียงที่ยืนถือปืนลูกซองยาวปรากฏขึ้นแทนที่ของพญาเสือโคร่งทมิฬอย่างประหลาดพิสดารอีกทั้งยังเงยหน้าขึ้นมามองอย่างร่างของมันที่นั่งอยู่บนคาคบต้นไม้สูงกระชากเสียงคำสั่งดังออกมาอย่างเร่งร้อนแต่ที่น่าประหลาดยิ่งไปกว่านั้นสติสัมปชัญญะของทิดอ่ำเริ่มเคลิบเคลิ้มเลื่อนลอยกลับหลงเชื่อถ้อยคำเหล่านั้นจนถึงกับทิ้งปืนลูกซองยาวที่อยู่ในมือร่วงหล่นลงสู่พื้นดินอย่างง่ายดายจากนั้นจึงค่อยๆปีนป่ายลงไปจากต้นไม้อย่างแช่มช้าทีละน้อยคล้ายตกอยู่ในภวังค์สะกดจากอำนาจลึกลับเมื่อสองเท้าแตะสัมผัสพื้นดินร่างของทิดอ่ำที่หมุนกลับไปเผชิญหน้ากับนายห้อยเกรียงพร้อมทั้งค่อยๆสืบเท้าก้าวเดินตรงเข้าไปหาทีละก้าวจนกระทั่งสองเท้าข้ามผ่านแนวหลักหมุดอาคมไปอย่างน่าใจหายเมื่อสองเท้าของทิดอ่ำข้ามผ่านแนวเขตหลักหมุดอาคมร่างที่เห็นว่าเป็นนายห้อยเกรียงที่จ้องมองทิดอ่ำอยู่ตลอดเวลาตอนนี้ปรากฏรอยยิ้มประหลาดพลิกกลขึ้นวูบหนึ่งก่อนที่ใบหน้าจะเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นบิดเบี้ยวผิดรูปจากนั้นจึงขยายใหญ่ขึ้นพร้อมลายเหลืองคาดดำที่ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนร่างที่เป็นมนุษย์ของนายห้อยเกรียงทรุดลงไปกระแทกพื้นอย่างรุนแรงในท่าคลานจากนั้นร่างของมนุษย์จึงเริ่มกลับกลายเป็นลำตัวขนาดมหึมาของเสือโคร่งลายพาดกลอนไปอย่างสมบูรณ์ในเวลากระชั้นสั้นพร้อมทั้งอาปากกว้างส่งเสียงแผดร้องคำรามดังกึกก้องกัมปนาทสถานสะเทือนพงไพร จากนั้นมันจึงกระโจนลำตัวมหึมาขนาดแปดศอกพุ่งทะยานลอยตัวจู่โจมปรีเข้าใส่ร่างของทิดอ่ำอย่างรวดเร็วประสงค์ร้ายทิดอ่ำที่ยังตกอยู่ในภวังค์เลื่อนลอยของอำนาจอาถรรพ์สะกดร่างของเขายืนแน่วนิ่งจ้องมองลำตัวของพยัคฆ์สมิงด้วยสายตาที่ซึมเศร้าหาได้ตระหนกตกใจแม้แต่น้อยแต่ยังไม่ทันที่กรงเล็บที่ทรงพลังของเสือสมิงจะทันได้ตะปบไปที่ร่างของทิดอ่ำพลันบังเกิดเสียงควบวิ่งดังกระชั้นหนักหน่วงพุ่งเข้ามาทางด้านข้างอย่างว่องไวจากนั้นจึงบังเกิดเสียงประทะดังขึ้นอย่างหนักหน่วงจนลำตัวใหญ่ของพญาเสือสมิงเจ้าป่าที่ถูกกระแทกชนลอยกระเด็นออกไปทางด้านข้างอย่างเสียหลักลำตัวมหึมาของมันร่วงตกกระแทกพื้นดังตึบหนักอีกทั้งยังถลายเกลือกกลิ้งไปอีกวาเศษแต่ก็ได้ผุนผันตีตำตัวลุกขึ้นมายืนจังก้าอหังการได้อีกครั้งอย่างรวดเร็วทิดอ่ำที่รอดพ้นจากความตายได้ราวปาฏิหาริย์นั่นเป็นเพราะวัวธนูของนายห้อยเกรียงนั่นเองที่ถูกส่งออกมาเพื่อคอยสอดส่องช่วยเหลือคนทั้งหมดเมื่อมันเห็นว่าทิดอ่ำกำลังคับขันตกอยู่ในอันตรายมันจึงรีบทะยานเข้ามาช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองวัวธนูที่ทำร้ายเสือสมิงเจ้าป่าได้ครั้งหนึ่งมันถึงกับคึกคักลำพองเมื่อลำตัวใหญ่กำยำราวกับกระทิงป่าของมันตกกระทบพื้นจึงควบพุ่งทะยานเข้าใส่พญาเสือสมิงเจ้าป่าอีกครั้งอย่างเหิมเกริมส่วนหัวที่ก้มต่ำของมันพุ่งพรวดเข้าไปใกล้เป้าหมายจากนั้นสองเขาแหลมของมันจึงสะบัดจู่โจมกริดไปที่ลำตัวของพญาเสือสมิงอย่างคล่องแคล่วรวดเร็วแต่เสือสมิงมหากาฬแห่งป่าสางสมิงหลังจากที่เมื่อครู่ได้รับบทเรียนมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อมันดีลำตัวใหญ่ผุดลุกขึ้นมาได้จึงเห็นสองเขาแหลมของวัวธนูพุ่งประชิดปีกเข้ามาใกล้เสียแล้วมันจึงทะยานพรวดหลบเลี่ยงออกไปทางด้านข้างอย่างฉับไว ราวกับสายลมจากนั้นจึงตวัดเบี่ยงกรงเล็บย้อนตะปบไปที่กลางลำตัวของวัวธนูอย่างดุดันแต่วัวธนูของนายห้อยเกรียงจัดเจนศึกมันว่องไวปราดเปรียวเมื่อร่วงรู้ว่าจู่โจมผิดพลาดมันพลันเร่งทะยานพุ่งไปทางด้านหน้าอย่างรวดเร็วจนหลบรอดพ้นจากกรงเล็บทรงพลังของพญาเสือสมิงไปได้อย่างเฉียดฉิวจากนั้นจึงวกลำตัวกลับวิ่งเข้ามาใช้สองเขาแหลมประทะชนเข้ากับลำตัวของเสือสมิงร้ายอย่างหักโหมจนบังเกิดเสียงดังตึบหนักพญาเสือสมิงเจ้าป่าที่ถูกประทะชนอย่างถนัดถนีรุนแรงเข้ากลางที่ลำตัวเลือดสดๆสีแดงฉานไหลทะลักออกมาอย่างชุ่มโชกมันแผดเสียงร้องคำรามออกมาดังสถานพงไพรอย่างเจ็บปวดสองเขาแหลมของวัวธนูแทงทำแรกผ่านหนังเข้าไปกว่าครึ่งสร้างความเจ็บปวดสาหัสแต่เมื่อวัวธนูกระชากดึงเขาแหลมออกจากลำตัวของมันเพื่อหวังกระหน่ำทิ่มแทงอีกครั้งอย่างเหิมเกริมพญาเสือสมิงรีบเบี่ยงกรงเล็บตะปบฟาดออกไปอีกครั้งอย่างว่องไวเสียงกลมดังทึบหนักรุนแรงเมื่อกรงเล็บของเสือสมิงมหากาฬตะปบลงไปที่กลางหัวของวัวธนูอย่างถนัดถนีรุนแรงจนส่วนหัวของวัวธนูแตกยุบบังเกิดเสียงกะโหลกที่แตกสะบั้นดังเกลียวกราวลำตัวใหญ่ตัวกำดำของวัวธนูทรุดฮวบลงกระแทกพื้นดิ้นทุรนทุรายอยู่เพียงชั่วครู่ก่อนที่ขาทั้งสี่จะเหยียดเกร็งและแน่นิ่งไปในที่สุดหลังจากนั้นลำตัวมหึมาราวกระทิงป่าจึงค่อยๆหดหลังลงกลับกลายเป็นเพียงหุ่นปั้นวัวขนาดย่อมที่ปั้นจากดินที่แตกหักชำรุดไปอย่างน่าอัศจรรย์ทิดอำที่สติสัมปชัญญะฟื้นกลับคืนมาเมื่อตอนที่วัวธนูพุ่งเข้าประทะกับพญาเสือสมิงในครั้งแรกมันจึงหายจากอาการตื่นตระหนกจึงรีบปลายปีนกลับขึ้นไปบนคาคบต้นไม้อย่างรวดเร็วจากนั้นจึงรีบคว้าปืนลูกซองที่บรรจุกระสุนอาคมเอาไว้อย่างพร้อมสรรพจากนั้นประทับเล็งไปที่ลำตัวใหญ่ของพญาเสือสมิงที่กำลังโรมรันอยู่กับวัวธนูด้วยสองมือที่สั่นเทาและเมื่อเห็นมาจากการสยบวัวธนูลงอย่างราบคาบแต่มาหยุดยืนนิ่งหอบหายใจแรงตกเป็นเป้านิ่งไปโดยปริยายเขาจึงลั่นไกออกไปทันควันด้วยหัวใจที่เต้นระทึกโครมครามราวจะกระเด็นออกมานอกอก เมื่อสิ้นเสียงปืนจึงเป็นเสียงแผดร้องอีกครั้งของพญาเสือสมิงลำตัวขนาดมหึมาของมันผงาออกไปทางด้านข้างบาเศษกระสุนที่ยิงออกมาจากสองมือที่สั่นเทาแม้จะพลาดเป้าหมายจากจุดตายแต่ก็ยิงเข้าเจาะทะลวงเข้าผ่านผิวหนังข้างลำตัวสร้างบาดแผลและความเจ็บปวดเพิ่มพูนต่อมันเป็นทัพทวีเมื่อพญาสมิงเจ้าป่ามันจ้องมองร่างของทิดอ่ำอย่างคลั่งแค้นเดือดดาลแต่ด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสมันจึงทะยานหลบหนีไปอย่างรวดเร็วแต่ทว่าเส้นทางการหลบหนีของมันนั้นกลับวิ่งไปทิศทางเหนือผ่านตำแหน่งที่นายห้อยเปรียงกำลังซ่อนตัวอยู่บนต้นมะเดื่อและเห็นลำตัวที่ชุ่มโชกเลือดแดงฉานทั่วทั้งลำตัวของมันได้อย่างชัดเจนปืนลูกซองยาวที่อยู่ในมือจึงลั่นไกออกไปอย่างปราณีตบรรจงและมั่นอกมั่นใจพญาเสือสมิงเจ้าป่ามันแผดเสียงร้องคำรามออกมาอย่างเจ็บปวดสาหัสดังก้องไพรจากนั้นลำตัวขนาดแปดศอกของมันจึงทรุดฮวบลงกระแทกพื้นนอนหอบหายใจแรงอยู่เพียงชั่วครู่แล้วจึงค่อยๆสงบแน่นิ่งไปในที่สุดเพราะกระสุนอาคมที่นายห้อยเกรียงยิงออกไปนั้นเจาะทะลวงเข้าไปที่ตำแหน่งรักแร้แดงอย่างแม่นยำนั่นเองหลังจากที่พญาเสือสมิงสิ้นใจตายเพียงชั่วครู่จึงปรากฏเหล่าดวงไฟสีขาวไฟพุ่งออกมาจากร่างของมันทีละดวงจากสิบเป็นร้อยจนกระทั่งดวงไฟเหล่านั้นต้องลอยขึ้นสูงเดินหายลับไปท่ามกลางผืนฟ้าที่มืดมนอนธการซึ่งดวงไฟเหล่านั้นนายห้อยเกรียงคาดเดาว่าคงจะเป็นวิญญาณของคนและสัตว์ต่างๆที่ตกเป็นเหยื่อของมันนั่นเอง เมื่อฟ้าสางนายฮ้อยเกรียงจึงสั่งให้ทิดอ่ำกับทิดดวงสองผู้ช่วยคนสนิทไปช่วยกันแล่หนังของพญาเสือโคร่งซึ่งก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่เมื่อทุกอย่างเสร็จสรรพจึงสั่งให้ขบวนกองคาราวานออกเดินทางกันต่อในทันที
เรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมด หากมีตรงไหนผิดพลาดประการใด หลังไมค์บันเทิงและทีมงานกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบรับฟังเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หลังไมค์บันเทิงและทีมงานด้วยนะครับ คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ เราก็จะนำความสุขมาส่งมอบให้เป็นเช่นเคย สำหรับวันนี้ หลังไมค์บันเทิงและทีมงานขอลาไปก่อน สวัสดีครับ